แข่งขันบาสโลป ทีมที่เก้า ทีมอบต.ในคลองบางปลากด ในงานผ้าไทยใส่ให้สนุก
มารับชมกันนะคะกับฟันน้ำนมแดง
คำขวัญจังหวัดสมุทรปราการ ป้อมยุทธนาวี พระเจดีย์กลางน้ำ ฟาร์มจระเข้ใหญ่ งามวิไลเมืองโบราณ สงกรานต์พระประแดง ปลาสลิดแห้งรสดี ประเพณีรับบัว ครบถ้วนทั่วอุตสาหกรรม
สมุทรปราการที่คนกล้าหาญดังไกล เดินทางมา รถไฟฟ้าเข้ามาถึง มีสนามบินสุวรรณภูมิใหญ่น่าบิน เห็นแล้ว สวยเป็นไม่รองใคร ประเพณีงานพระบัวที่บางพลี ตลาดน้อยที่ ไม่ห่างไกล ปลาสลิดบางบ่อตากแห้งรสดีถูกใจ ของดีมากมายต้องที่สมุทรปราการ ยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำอุตสาหกรรมฟาร์มจระเข้เมืองโบราณ ตลาดบางปู ได้ทั้งวันประเพณีสงกรานต์ของชาวมอญกระบือไกล ตะวันช้างเอราวัณสามเสียน คนกล้าแวะเวียนจุดธูปเทียนขอโชคขอชัย มีรถมีเรือหนทางสะดวกสบายต่างชาติแดนไทยพากันมาเที่ยวตลอดปี สมุทรปราการที่คนกล้าหาญดังไกล เดินทางมา รถไฟฟ้าเข้ามาถึง มีสนา มบินสุวรรณภูมิใหญ่น่าทึ่ง เห็นแล้วตะลึงสวยเป็นหนึ่งไม่รองใคร ประเพณีงานผ้าบัวที่บางพลีตลาดน้อยปีที่น้ำไม่ห่างไกล ปลาสลิดบางบ่อตากแห้งรสดีติดใจ ของดีมากมายต้องที่สมุทรปราการ ยุทธนาวีพระเจดีย์กลางน้ำ อุตสาหกรรมฟาร์มจระเข้เมืองโบราณตากอากาศบางบ่อ ได้ ประเพณีสงกรานต์ของชาวมอญตะวันช้างเอราวัณสามเสียนคนมาแวะเวียนจุดธูปเทียนขอโชคขอชัย มีรถมีเรือหนทางสะดวกสบายต่างชาติแดนไกลพากันมาเที่ยวตลอดปี